ดาวพระราหูเนี่ยครับเป็นดาวที่มีความดีนะมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะฮะมีความโดดเด่นในเรื่องของการพลิกผันชะตาชีวิตของแต่ละบุคคลนะครับ ทีนี้นะครับดวงแต่ละบุคคลเนี่ยจะพลิกผันไปในทางที่ดี ราหูก็จะให้โชคใช่ไหมให้ความง่ายให้ความฟลุกนะครับให้อะไรที่เวลาเราทำอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็จะให้คุณนะถ้าจะให้ในแง่ลบเนี่ยก็ให้ในแง่ที่ว่าลุ่มหลงหลอกลวงนะครับมัวเมาเห็นผิดเป็นชอบนี่ครับก็คือทางด้านของดาวพระราหูซึ่งในแต่ละลัคนานะครับใครจะโดนอะไรไปบ้างนะครับติดตามรับชมรับฟังกันในคลิปครับสวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านครับ เดือนพฤษภาคมนี้นะจะมีดาวย้ายทั้งหมด3ดวงนะครับคือย้ายมากกว่านั้นแหละแต่ว่าดาว3ดวงที่ย้ายเป็นดาวใหญ่ก็คือทางด้านของดาวพระพฤหัสทางด้านของดาวพระราหูทางด้านของดาวพระเสาร์นะครับซึ่งดาวพระราหูเนี่ยนะจะเดินดีก็คือว่า เดินไม่เพี้ยนเดินไม่ผิดปกติใดๆนะฮะให้กับทุกๆลัคนาแต่ทางด้านของดาวพระพฤหัสกับดาวพระเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเดินเพี้ยนเดินผิดปกตินะฮะในปี 2568 นี้ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของดาวพระราหูก่อน ดาวพระราหูนะฮะจะย้ายเรือนในเดือนพฤษภาคมวันที่ 5 พฤษภาคมเวลา 10:01 น.คือช่วงเช้าเลย จะย้ายนะครับออกจากเรือนพันธุนะของเรือนชะตาลัคนาราศีธนูมาอยู่ในเรือนของภพสหัชชะ พอเขามาอยู่ในเรือนของภพสหัชชะเนี่ยนะครับ ได้ตำแหน่งนะเป็นปกิณกะโชคได้ตำแหน่งเป็น เกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของภพสหัชชะของเรือนชะตา ความ เสียหายต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเช่นว่าบางคนนะมีปัญหามีคดีความ เกี่ยวกับในเรื่องของสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถอย่างนี้นะครับมีปัญหาในการแบบไปให้เขาค้ำประกันอะไปค้ำประกันให้คนอื่นเขาอะนะคือตัวเองอะรายได้มันก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมแต่บางทีไปช่วยพี่น้องไปช่วยคนรอบข้างคนรอบตัวเขา ไม่ผ่านใช่ไหมเอกสารเขาไม่ผ่านแล้วต้องไปเซ็นค้ำประกันให้เขา นะแบบนี้ มันก็เกิดความเดือดร้อนมาถึงตัวย้อนหลังนะฮะแต่ถ้าใครโชคดีหน่อยก็แค่ว่ามีเหตุให้ไปเซ็นค้ำประกันเฉยๆแต่ว่าความเดือดร้อนมันมาไม่ถึงนี่นะมันก็อยู่ที่บุญของแต่ละบุคคลด้วยปัญหาต่างๆเหล่านี้นะฮะในอดีตที่ผ่านมานะมันก็จะจบลงไปนะจบลงไปในลักษณะแบบว่ามันคลี่คลายมันมีช่องทางออกนะฮะแต่ถามว่าจะจบลงไป เลยทีเดียวหรือเปล่านะก็คงยังไม่ใช่ทีเดียวสักเท่าไหร่นะฮะเช่นว่า คนที่เราไปค้ำประกัน มีปัญหาแล้วมาถึงปัจจุบันนี้เริ่มมีช่องทางในการผ่อนคืนนะมันจะมีการคลี่คลายนะฮะหลายๆอย่างออกไปนะครับทำให้ว่าตัวกฎหมายต่างๆนะครับที่จะมาถึงตัวให้กับลัคนาราศีธนูเนี่ยฮะมันเบาบางลงลดน้อยไปนะฮะมันคือแบบผ่อนได้คนอื่นเขาผ่อนได้เนี่ยนะฮะมันก็ดีขึ้นนะฮะดังนั้นเนี่ยนะฮะการที่ดาวพระราหูโคจรย้ายเรือนถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีนะให้กับลัคนาราศีธนูมากยิ่งขึ้นในหลายๆส่วนนะพระราหูเองเนี่ยนะครับเวลาเขาทำงานทีนะครับเวลาในปี68เนี่ยเขาจะทำงานร่วมกันกับดาวเรานะดาวพระพฤหัสของเราเนี่ยทำงานร่วมกันเหมือนเดิมนะแต่ที่ผ่านมานะทำงานร่วมกันในลักษณะเสียหายมากกว่าดีนะแต่ปัจจุบันเนี่ยทำงานในลักษณะที่ดีมากกว่าเสียหายมันจะสลับกันนะแต่อารมณ์ดาวมันคือการทำงานของคู่เดิมอ่ะคู่เดิมนะแต่แค่ว่ามาเปลี่ยนมาเป็นเรื่องดีๆให้กับดวงชะตาแล้ว การที่พระราหูมาอยู่ในภพสหัชชะยืนเป็นเกษตราธิบดีนะครับทำให้ว่าลัคนาราศีธนูมีโอกาสผ่อนคลายขึ้นมีโอกาสเดินทางมีโอกาสท่องเที่ยวมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะสภาพแวดล้อมนะไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่า หน้าที่การงานการกระทำนะเช่น ย้ายบ้านไปตามที่ทำงานใหม่นะย้ายประเทศ ไปตามที่เรียนนะไปตามที่ทำงานใหม่นะอารมณ์ประมาณนี้อย่างบางคนเพิ่งจบมาไปทำงานปุ๊บรู้สึกวุ่นวายปวดหัวงานมันไม่ตรงกับจริตนะจากจะไปเรียนต่อเหมือนเดิมนะเพราะว่าเศรษฐกิจแบบ ยังแบบเหมือนหาเงินไม่คล่องอารมณ์ประมาณนั้นนะ ปี 2568 ก็มีเกณฑ์นะฮะได้กลับไปเรียนเพิ่มนะไม่ว่าจะทำงานอะไรอยู่นะสมมติจบป.ตรีมานะมันมีลู่ทางมันมีช่องทางนะให้ไปเรียนต่อโทเพื่อมา อัพรายได้เงินเดือนต่างๆเพิ่มขึ้นเนี่ยนะฮะปีนี้ก็เป็นปีที่เหมาะสมนะสำหรับวัยทำงานแล้วจะไปเรียนต่อหรือว่านักเรียนเรียนจบมาแล้วจะไปเรียนต่อเลยนะครับสำหรับลัคนาราศีธนูนะฮะเนื่องจากดาวพระราหูเนี่ยแหละนะโคจรมานะซึ่งจะ ไปเรียนในเรื่องที่มันเฉพาะด้าน แคบขึ้นนะเจาะลึกขึ้นนะฮะอารมณ์ประมาณนี้นะแล้วให้คุณดีนะในเรือนชะตาของธนูทั้งสิ้นนะฮะใครที่เป็นนิสิตนักศึกษาเคยสอบไม่ผ่านเกรดไม่ดีนะปีนี้ลองสอบใหม่นะไปสอบแข่งขันอะไรต่างๆนานาเพื่อเพิ่มวุฒิเพื่อเพิ่มทักษะ ไม่ผ่านไม่ได้ปีนี้ลองสอบใหม่นะฮะหลายๆอย่างจะผ่านแล้วจะดีแล้วนะฮะแต่พระราหูมาเนี่ย ก็เป็นตัวนิดหนึ่งนะฮะว่าในช่วงที่เขาย้ายพฤษภาเนี่ยตัวทางด้านของ ดาวการเรียนรู้การศึกษาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าเรือนที่ดีของดวงชะตาก็ไปตกในตำแหน่งที่ต้องขวนขวายใช่ไหมพอต้องขวนขวายหน่อยพยายามหน่อยก็เช่นว่าไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมนะอย่างสมมติจะเรียนอะไรเนี่ยดาวมันเปิดแล้วก็ไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมนะมันก็จะสอบผ่านไปติวเพิ่มร่วมกับเพื่อนๆมันก็จะดีขึ้นนะฮะ ยอมรับยอมเปิดฟังความคิดเห็นของคนรอบตัวของคนรอบข้างอ่ะพระราหูยืนมาแบบนี้นะฮะเราก็ต้องเปิดความ เปิดใจนะยอมรับความคิดเห็นของคนรอบข้างคนรอบตัวบางทีเขามาแนะนำเรานะฮะแล้วก็นำแบบประสบการณ์ของคนรอบๆกันนะมาพัฒนาทักษะเราได้นะฮะหรือว่าเราไปท่องเที่ยวเดินทางไปต่างประเทศทางดินทางแดนแล้วเราเห็นหลายๆอย่างนะเราก็เอามาประยุกต์ใช้มาปรับปรุงใช้กับร้านของเรานะฮะกับแบบทักษะวิชาชีพของเรานะฮะมันก็จะได้สิ่งดีๆนั้นย้อนกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นพระราหูเป็นตัวโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของต่างประเทศนะฮะใครที่ทำธุรกิจส่งออกทำธุรกิจนำเข้าอะไรก็ตามแต่ที่ผ่านมามีปัญหา พอเข้ามาสู่ช่วงดาวของเดือนพฤษภาคมนะปัญหาต่างๆมันจะจบลงไปมันจะถอยลงไปแล้วมันจะมีแต่เรื่องดีๆนั้นย้อนกลับเข้ามาแต่มันเป็นตัวกระตุ้นอีกนิดนึงแหละนะว่าให้กล้าเปลี่ยนแปลงนะกล้าเปลี่ยนแปลงหน่อยเช่นว่าเราเคยทำคู่ค้ากับบริษัทนี้นะถ้าเขาไม่ดีกับเราถ้าเขาผิดสัญญากับเรากดเราจนเกินไปเราลองไปทำกับคู่แข่งเขาเลยอ่ะนะฮะหรือว่าลองไปหาบริษัทใหม่ๆเพิ่มเติมนะฮะที่เป็นแบบคู่แข่งเขานั่นแหละนะฮะมันก็จะช่วยให้เราแบบเขา support เรานะแล้วเราก็จะมีช่องทางมีลู่ทางในการเจริญก้าวหน้านะเจริญก้าวหน้าได้ดีด้วยนะในปี 2568 นะก็ถือว่าจะมีแต่เรื่องดีๆนะ หลายๆอย่างรอบตัวเข้ามาแล้ว ให้กับลัคนาราศีธนูนะฮะแต่ลัคนาราศีธนูเป็นดาวพระพฤหัสนะเป็นดาวของความบริสุทธิ์นะฮะบางครั้งเนี่ยคนที่เข้ามาเป็นดาวพระราหูใช่ไหมดังนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีๆด้วยว่า มุมธุรกิจเขาอะนะแง่มุมธุรกิจเขาที่เขา มากับเราเลยนะมันดีจริงแต่ว่ามันมีเหลี่ยมเยอะ นะตัวเราก็ต้องแบบอาศัยตำราหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าพระหัสเป็นตำรานะแล้วก็ต้องอาศัยตำราหน่อยบางทีอันไหนไม่รู้เนี่ยไปเปิดหาข้อมูลก่อนนะ search ที่ Google ก่อนนะฮะหาหนังสือมาหาข้อมูลก่อนที่จะลงมือหรือว่ามีใครมาชักชวนนะแล้วก็ต้องมาหาข้อมูลดีๆก่อนนะถ้ามันเพี้ยนตำรามันผิดตำรา อะไรออกไปอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่เอาไงแต่ถ้ามันเข้าทางเข้าตำราเข้ากับทักษะความรู้ที่เรามีแล้วมันต่อยอดได้เราก็ไปไงนะเพราะว่าดาวพระราหูเวลาให้คุณเนี่ยมันมีพิษมาด้วยนะเหมือนกุหลาบมีหนามอ่ะจับไปดื้อๆจับไปตรงๆนะ โดนหนามทิ่มแน่นะฮะก่อนจะได้กลิ่นก่อนจะได้ความงามนะโดนหนามทิ่มแน่แต่ถ้าว่าเรารู้เท่าทันตามดาวพระพฤหัสของเราเนี่ยนะครับ รับรองแล้วว่าหนามไม่ทิ่มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรมีใครมาชักชวนอะไรนะเขาเอาเหลี่ยมมาอยู่แล้วนะเราต้องดูให้ดีๆแต่โอกาสนะเขาเอาโอกาสดีๆมาดังนั้นเราก็ต้องเปิดรับด้วยนะเปิดรับแบบมีสตินะครับแล้วก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นย้อนกลับเข้ามานะฮะส่วนในเรื่องปัญหาเก่าๆมันถึงแม้มันจะมีเข้ามาติดพันพัวพันนะแต่ก็มองว่าเราเอาตัวรอดได้นะฮะเพราะว่าทางด้านของดาวพระพฤหัสนะเจ้าเรือนของเรือนชะตาเราเนี่ยนะมันไปตกเดี๋ยวจะย้ายมาในเดือน พฤษภาคมนี้ใช่ไหมมาได้ตำแหน่งที่ดีให้คุณในเรือนชะตานะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับในเรือนชะตานะฮะเกณฑ์การย้ายถิ่นฐานนะเกณฑ์การย้ายถิ่นฐานมันมีอยู่แล้วนะตั้งแต่ ต้นๆเลยเนี่ยนะครับเราก็ดูให้ดีๆนะถ้าไปแล้วไปดีไหมแต่มองว่า หลายๆอย่างถ้าย้ายถิ่นฐานนะฮะถือว่าดีนะฮะรวมถึงว่า ปีนี้นะใครคิดที่จะ เหมือน ขายบ้านนะขายบ้านนะฮะขายออกไปแล้วซื้อใหม่นะขายออกไปแล้วซื้อใหม่เนี่ยนะฮะก็ถือว่ามีในส่วนของเกณฑ์ที่ดีที่จะมีดาวในลักษณะแบบนี้เข้ามาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นขายบ้านขายรถออกไปนะอะไรที่มันเสียหายหายเนี่ยนะฮะเราก็ขายออกไปใช่ไหมแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ซื้อใหม่นะฮะทีนี้เราก็ต้องระวังสุขภาพด้วยนะสุขภาพของคนในครอบครัวบางที เรือนชะตาที่ผ่านมาเนี่ยมันโดนความอึมครึมอะไรหลายๆอย่างนะพอมันเปิดโลกมาปุ๊บนะมันจะมีเศษนิดๆหน่อยๆนะฮะที่จะต้องคอยกังวลใจนะเกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัวนะฮะเราก็ต้องคอยดูแลถือว่าเป็นบุญกตัญญูให้กับทางด้านของ ลัคนาราศีธนูนั่นเองนะฮะดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ พระราหูเป็นดาวของผูกพันพัวพันนะเวลาเราเห็นอะไรที่มันถูกกักขังนะ เราก็ไปปล่อยซะเช่นเห็นปลาถูกกักขังเอาไว้เตรียมรอขายก็ไปปล่อยเห็นสัตว์ใหญ่นะเตรียมตัวจะถูกเชือดถูกพันถูกกักขังเอาไว้นะแล้วก็ไปทำบุญร่วมปล่อยนะแต่ก็ต้องดูว่าเช่นปล่อยวัวปล่อยโคกระบือปล่อยช้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันก็ต้องดูว่าที่ที่จะไปปล่อยนะมันปลอดภัยไหมนะฮะถ้าปล่อยแล้วปลอดภัยก็ถือว่าเป็นบุญกุศลกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของลัคนาราศีธนูได้เป็นอย่างดีนะครับจากการเคลื่อนที่ของทางด้านดาวพระราหูนะฮะรวมถึงว่าเวลาไปทำบุญอะไรต่างๆนึกถึงเทวดาประจำตัวนะฮะเทวดาที่ช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยต่างๆนะฮะก็จะช่วยให้บุญกุศลต่างๆนั้นนะเขามาช่วยปกปักรักษาให้กับลัคนาราศีธนูดียิ่งยิ่งขึ้นไปในปี 2568 เพราะว่าดาวมันเปิดให้แล้วนะแต่มันจะเปิดช่วงสั้นๆเดี๋ยวว่าตามต่อในคลิปของดาวพระพฤหัสนิดหนึ่งครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยเทพเจ้าแห่งความโชคดีอวยพรให้กับทุกๆลัคนาประสบโชคใหญ่ประสบความร่ำรวยใหญ่ชีวิตพลิกไปในทางร่ำรวยเป็นเศรษฐีตลอดทั้งปี 2568 นี้ครับ